ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ราศีมีน สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ในเดือนธันวาคม อาจารย์เลือกสำรับไพ่ Steampunk Tarot มาบอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตให้แก่ชาวราศีมีนนะคะ และไพ่ Steampunk Tarot ประจำเดือนธันวาคม ของชาวราศีมีนได้แก่ Six of Wands Queen of Swords King of Swords Ten of Cups Six of Pentacles Ten of Pentacles Ace of Cups Five of Pentacles Nine of Wands Four of Cups and Five of Wands ในช่วงนี้ราศีมีนบางคนพยายามเร่งทำบางสิ่งบางอย่างให้จบและสิ้นสุดไปภายในเดือนธันวาคม คุณไม่ต้องการปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อเลยเถิดไปจนถึงปีหน้า อาจเป็นเพราะคุณทำเรื่องนี้มานานมากแล้ว อีกทั้งยังเหนื่อยยากลำบากมามากพอแล้ว ถึงเวลาต้องกำหนดเดดไลน์ สะสางเรื่องเหล่านี้ให้จบและสิ้นสุดไปเสียที หากเรื่องที่พูดถึงนี้เกี่ยวข้องในเรื่องการงาน จะเห็นว่าเวลานี้ ราศีมีนเข้มงวดกวดขันในการทำงานมาก เอาจริงเอาจังในการทำงาน จนบางครั้งคุณมีอารมณ์หงุดหงิด โกรธโมโหง่าย วีนเหวี่ยงใส่คนรอบข้าง จนทำให้คนรอบข้างเข้าหน้าคุณไม่ติดค่ะ คุณเอาจริงเอาจังในการทำงาน โดยใช้ความเด็ดขาด ยึดถือเอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนแต่ก่อน เพราะถ้ามัวฟังความคิดเห็นของคนอื่น อาจทำให้งานไม่จบไม่เสร็จสิ้นตามที่คุณวางแผนไว้ หากราศีมีนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจทำกิจการ แต่ก่อนคุณเคยเป็นเจ้านายใจดี ส่งผลให้เหล่าบริวารลูกน้องทำงานเรื่อยเปื่อย แต่เวลานี้คุณตระหนักว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจจะปล่อยปละละเลย ให้ลูกน้องทำงานเช้าชามเย็นชามเรื่อยเปื่อยไม่ได้อีกแล้ว ฉะนั้นคุณจึงมีการวางกฎเกณฑ์เข้มงวดมากมายค่ะ เพื่อควบคุมให้ลูกน้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การที่คุณเอาจริงเอาจังในการทำงานแบบนี้ ก็เพื่อพยุงธุรกิจเอาไว้ หรือแม้แต่ราศีมีนที่เป็นปุถุชนธรรมดาทั่วไป คุณอาจตระหนักว่าเวลานี้การที่คุณมีงานทำถือว่าดีแล้ว หลายๆคนตกงานด้วยซ้ำไป ฉะนั้นคุณจึงหันมาเอาจริงเอาจังในเรื่องการงาน เพื่อรักษาตำแหน่ง รักษางานที่ทำอยู่เอาไว้ ก็ถือว่าทัศนคติมุมมองวิสัยทัศน์ต่อการทำงานของชาวราศีมีนมาถูกทางแล้ว ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ส่วนในเรื่องการเงิน ต่อให้ราศีมีนมีเงินในช่วงนี้ คุณจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณใจดี ใครมาขอยืมเงิน คุณให้ยืมอย่างง่ายดาย แต่ในช่วงนี้เราก็รู้ดีว่าสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันทั่วหน้า คุณก็คิดเหมือนคนอื่น พยายามเก็บรักษาเงินจำนวนนี้เอาไว้ แม้ว่าคนที่เคยชอบพออัธยาศัยกันมาขอยืมเงิน คุณอาจจะปฏิเสธค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณไม่ปฏิเสธ แต่ยังไงคุณก็จะพิจารณาความเดือดร้อนของเขาตามเนื้อผ้าค่ะ แม้กระทั่งสมาชิกในครอบครัว คุณก็ไม่ได้หยิบยื่นเงินให้สมาชิกในครอบครัวอย่างง่ายๆ คุณจะพิจารณาหาเหตุผลต่างๆ แล้วค่อยหยิบยื่นเงินให้สมาชิกในครอบครัวตามความเหมาะสมค่ะ ไม่ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีมีน ราศีมีนบางคน จิตใจห่อเหี่ยวแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายเลยค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อาจเป็นเพราะคุณมีปัญหากินแหนงแคลงใจกับคนใกล้ชิดก็ได้ค่ะ แล้วพอกินแหนงแคลงใจกัน จึงทำให้เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ ไม่ได้ติดต่อกันเหมือนอย่างแต่ก่อน ความสัมพันธ์จืดจาง คุณจึงมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกทิ้งขว้าง ให้อยู่อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ การที่คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนถูกทิ้งขว้าง ส่งผลทำให้คุณไม่มีกำลังใจในการทำงานค่ะ สุดท้ายคุณจึงได้ไพ่ที่มีความหมายว่า เบื่อหน่ายเป็นที่สุดค่ะ ต่อให้มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เรื่องราวดีๆนั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการคือสายสัมพันธ์ของคนใกล้ชิด จึงทำให้คุณไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีกำลังใจที่จะทำงาน ทั้งๆที่คุณรู้ว่าคุณปล่อยปละละเลยงานไม่ได้ ในแต่ละวันคุณต้องก้มหน้าสะสางงานให้จบและสิ้นสุดไป และมันเป็นงานที่ยาก มีอุปสรรคปัญหานานับประการที่คุณจะต้องแก้ไข ซึ่งคุณต้องการกำลังใจจากคนสำคัญ แต่ปรากฏว่าเขาห่างเหินคุณค่ะ อาจารย์กลัวว่าห่างเหินอย่างเดียวไม่พอ จะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยสิคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบสุดท้ายที่มีความหมายว่า ทะเลาะเบาะแว้ง เหตุที่ทะเลาะเบาะแว้งก็เพราะว่ามีทัศนคติมุมมองแตกต่างกันค่ะ และเป็นเรื่องที่ยอมความกันไม่ได้เลย ทำให้บันดาลโทสะยับยั้งอารมณ์ข่มอารมณ์ไม่ได้ ก็เลยทำให้มีเรื่องราวบาดหมางใจ มีเรื่องราวกินแหนงแคลงใจกันค่ะ ฉะนั้นในเวลานี้นอกจากราศีมีนจะต้องค้ำเคร่งในการสะสางงานให้จบและสิ้นสุดภายในระยะเวลาที่กำหนด คุณยังต้องมาเครียดกับการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ฉะนั้นขอให้คุณมีสติสัมปชัญญะ อันที่จริงราศีมีนไม่อยากให้เกิดเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้หรอกนะคะ แต่คงจะเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัย ก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ในเรื่องสายสัมพันธ์นั้นอาจารย์รู้ดีว่าคุณต้องการมาก เพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมีแรงมุ่งมั่นทำงานต่อไป แต่เวลานี้เราไม่สามารถไปควบคุมใครให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราทำได้ดีที่สุดก็คือควบคุมตัวเองค่ะ เหมือนคำพูดที่ว่าปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมปัจจัยภายในได้ นั่นก็คือจิตใจของเราค่ะ คุณต้องพยายามสร้างความเข้มแข็งภายในจิตใจ แม้ว่าคุณเป็นราศีมีน คือธาตุน้ำ มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายและมโนเก่ง บางครั้งมีเรื่องราวเพียงแค่นิดเดียว แต่คุณสามารถมโนผูกเป็นเรื่องให้มันเลวร้ายมากขึ้นไปเรื่อยๆได้ ด้วยจินตนาการของคุณ จนทำให้คุณวิตกกังวลนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่สามารถปรับความเข้าใจกับคนใกล้ชิด อดทนไปก่อนนะคะ ราศีมีน ขอให้คุณมีน้ำอดน้ำทนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้ คือการก้มหน้าสะสาง สิ่งที่คุณทำอยู่ให้จบและสิ้นสุดไปค่ะ ก้มหน้าทำงานต่อไปนะ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในปีหน้านะคะ